สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนมากินข้าวน้ำกันครับข้าวแรงครับมื้อนี้นี่เบิ่งข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆนี่หนึ่งไม้ฮ้อนๆเต็มกระติบเลย นี่ต้มไก่บ้านครับต้มไก่บ้านนี่ต้มไก่บ้าน ฮ้อนๆนี่มีแหนมหมูน้ำแหนมหมูเขาให้มาดอกแหนมหมูก็ประจอมนี่เขาให้มาดอกมันนี่ มาจากโคราช มา บัวหลายกินเลยกำลังหิว ข้าวเหนียวห่อนๆสดน้ำไก่ห่อนๆลงมาดู โอ้ นัวครับ อืมสุดยอดเลย นี่ปลาจอม โอ้ย
ค่อยๆกินก็ได้
อืม ปลาจอมเป็นปลา เป็นปลาบนปลาซิ่วหรือปลาหมัดนะบ้านเฮาก็เอิ้นปลาหมัดเนาะปลาน้อยๆปลาตัวน้อยๆเนาะ หางแดงๆนี่ปลาหมัดปลาหางแดงๆ อืม สมพอดี สุดยอดเลย
ภาพงามบ่
แซ่บแซ่บ อืม ดอกหอม ถั่ว กาดขาว
ชัดพอ อืม
สัตว์สัตว์ภาพสัตว์ครับ
กินไป
อืม มีหอดบักมะละเด้อเนี่ย มะละหอมถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวดอกหอมกาดขาว
กินไปนำคุยไปนำเนี่ย
ปีนี้เพิ่งได้กินนะครับพี่น้องนี่นี่ ปลาจอมนี่เพิ่งได้กินปีนี้แหละ
ยก
พอดีเขามาให้น้ำตลาดมันก็บ่คือคนเฮ็ดบ้านเฮ็ดเนาะแถวบ้านเฮ็ดนี่
ยก ยก เอียงให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
อืมอืม ปลาจอมนี่
ตุยกับพริกสดๆจ้ะ
มีทั้งกุ้งมีทั้งปลา ปลาซิวหน่อยเลยปลามัดแบบปลามัดบ้านเฮาก็เอิ้นปลามัดนะ ปีนี้เพิ่งได้กินเทื่อเดียวนี่แหละ
ค่อยๆกินก็ได้ใจเย็นๆเออ
อืม ตัดพริกเผ็ดๆค่ำ อืม ข้าวเหนียวติดมือ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวคักอีหลี
กินไปก่อนเด้อไปเฮ็ดธุระก่อน
อืม อืมอืม
เห็นเวลาอยู่ข้างหน้าบ่
บ่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวกะเอา ห่วย คือจังแป๊บเดียวหกโมง อืมลองเบิ่งต้มหมูหน่อยก่อนนะ ผมจับบ่ค่อยถนัดดอกใส่ซ้อนเนาะ การโควิด
เล่าไปจีน
<laughs>
เล่าไปจีน
ยานโควิดคนอื่นเขาบ่ได้กินนำ ผมโดยเมียคนอีสานผมก็ กินข้าวเหนียวแน่บ่กินแน่นะเขาพากิน
ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เลย
โอ้ ส้มหมูเขาก็แซ่บอยู่เด้อครับนี่เขาบ่แม่นเฮ็ดขายเด้อเขาเฮ็ดมาฝากซื่อๆ เขาเฮ็ดมาฝากเขาเฮ็ดกินแซ่บอยู่ เขาท่าของเขา ดอกหอมก็กรอบดีจัง อืม ลองกินมาละดู
คิดฮอดบ้านเนาะ
อืมอืม
อยู่บ้านดอกหอมกำลังหลายเขาปลูกหอมแดงอะ
ละแก
ศรีสะเกษเขาปอกปลูกหอมแดงดอกหอมกำลังหลาย เสียดายว่าได้เมื่อบ้านเนาะ
อืม
เอาไปเอามาขันสม
โอ้ย แซ่บ
ยกมาเติมน้ำในแกงพี่ ยกออกมาเติมน้ำมา
มีอยู่
ต้มยำไก่อะ
นี่หลัง
ไปยกมามาเติมน้ำ
เดี๋ยว เติมน้ำต้มไก่สักน้อยกัน มา
ตัวแดงๆนะมันสิบนาที
เออ ผมมา
ตามไปเนาะ
กินบ่ขาดกินขาดตอนเองดิ
บ่ขาดตอน
อันนี้ลุกมาขาดตอน เห็น
เออ
อันนี้
ปั่นโบด
โอ้ย บ่มีคนไปย่างตักให้พี่น้องต้องไปตักเองน้ำไก่น้ำต้มไก่ห่อนๆ
อันนี้
อืม
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ ข้าวเหนียวติดใหม่ติดมือ <laughs> นี่แล้วปลาจอมนี่นะของหมักเลยนะ อืม
ม่วนผักให้ให้เบิ่งนะ
อืม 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 ตัวกรอบ
เท่าใดล่ะ
เป่า อืม อืม เดี๋ยวอืมอืม โอ้ยข้าวเหนียว
อันนี้เอาไม้ติดมือ
ข้าวเหนียวไม่ติดมือครับครับพี่น้อง ก็เลย
<laughs> บ่กินมือก็บ่แซ่บ
อืม อืม มันดีของมัน
แก้วเหลืองคือบ่ยกเที่ยวอะ
อืม
น้ำ น้ำส้มบ่กินบ่น้ำส้ม
น้ำส้มน้ำส้ม ยังบ่ถึง เอากินสมหมูสักคักสักคำก่อนนะ อืม อืม อืม
สุดยอดปะ
อืมหน่อย แซ่บเยอะมันได้กินข้าวแซ่บขนาด เอา วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเด้อ เนาะสวัสดีครับ